งานสวยๆมาให้ชมกันอีกแล้วค่ะ งานสวยแวะเวียนมาให้ชมกันไม่มากนะคะ ผืนนี้เป็นงานจกไหมค่ะ สีเหลือง สวยงามบนพื้นสีแดงนะคะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันเลยว่าเป็นแบบไหนนะคะ เนี่ยจะเป็นสีนี้เลยค่ะ สีแดงค่ะ แดงสดนิดนึงนะคะ ผืนนี้อ่ะ แล้วก็หัวด้วยสีเดียวกันก็คือสีแดงด้นดุแอลมดเนนเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นจกลายเครือวันใหม่นะคะ อันนี้เป็นดอกหมี่ค่ะ สีเหลืองทองแล้วก็หยอดด้วยสีเขียวนะคะ นี่เลยค่ะ งานก็จะวาวววับวับแบบนี้ค่ะ งานไหมงานทำมือนะคะ อยากบอกว่าใส่สวยทนนานสีนี้สีที่สร้างความมั่นใจโดดเด่นค่ะ ใส่ปุ๊บก็สีเหลืองก็จะเด่นออกมาเชียวค่ะบนพื้นสีแดงนะคะ แล้วต่อด้วยเชิงค่ะ เห็นเชิงไหมคะ เชิงก็สวยงามค่ะ สีเหลืองทองริ้วโดดเด่น อันนี้เชิงเป็นลายสองท้องนะคะ ก็คือมีในหนึ่งดอกเห็นไหมคะ ลายนกชี้แจงรายละเอียดในหนึ่งดอกเห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นนกหนึ่งคู่สีส้ม แล้วข้างบนก็จะเป็นสีฟ้านะคะ อันนี้นกสีชมพูแล้วข้างบนก็เป็นสีฟ้าก็จะเหมือนมีนกหรือหงส์สองคู่อยู่ในลายเดียวกันนะคะ อันนี้เรียกว่าลายสองท้องนะคะ สร้อยสาก็แบบฉบับของโบราณนะคะ เขียวเหลืองค่ะ องค์ประกอบครบนะคะ นกอยากบอกว่าเนี่ยเห็นไหมคะ นกคุ้ม คุ้มเหย้าคุ้มเรือน แล้วก็นกคาบ คาบดอกไม้แสดงถึงความสามัคคีดอกหมี่ค่ะ ฟันปลาขอค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็ลายตัวที่เป็นเอกลักษณ์ของตรงกลางนะคะ ถ้าใส่แล้วก็จะประมาณนี้ค่ะ นกให้ดูนะคะ สวยโดดเด่นจริงๆค่ะผืนนี้ ใครสนใจทักได้นะคะ ในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ แอด ไอ ดี ไลน์นกมานะคะ นกทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ที่รายละเอียดของข้อมูล และฝากกดติดตามเพจเสื้อซิ่นผ้าพื้นเมืองด้วยค่ะ กดถูกใจเป็นกำลังใจให้นกหาซิ่นงามๆให้ชมกันได้ ยินดีให้ข้อมูลหรือสอบถามเกี่ยวกับผ้าซิ่นของศรีสัชนาลัยสุโขทัยได้ค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ